บัดนี้ล้างไปล้างมา เห็นตัวเลขขึ้นเนาะ เห็นตัวเลขขึ้นที่ถังเนี่ย เดี๋ยวพาไปส่องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อ เลขนี่เลข อาจจะถูกก็ได้เด้อ มันบ่แน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าใครเบิ่งแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาไว้ก่อนเนาะ ไปเจอลอตเตอรี่ค่ะ เจอลอตเตอรี่ก็คว้ามาไว้ก่อน แต่ว่าเลข 88 นี่มันชอบออกเลยค่ะเด้อ นี่กำลังล้างถัง ไปขึ้นตัวเลขขึ้นมาให้เห็นเลย บ่น่าเชื่อเนาะ เนี่ย ถังก็มีหลายใบ อันนี้ล้างไปแล้ว อันนี้น้ำแข็ง อันนี้ยังบ่ได้ล้าง นี่บ่ได้ล้าง มาล้างใบนี้เจอ นี่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งนำกันเด้อ จะเป็นจั่งใด นาน ท่านผู้ชม 89 แม่นบ่ มันไปตาม 89 ชัดแจ๋วเลย จะมาล้างถังเจอเลขมาดูนี่ 89 ชัดแจ๋วเลย เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ กลับหัวก็ได้เนาะ เป็น 668 ก็ได้ แต่ว่าแอดดูว่า 89 ชัดแจ๋วเลยนะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง พัดชัดแจ๋วเลย บ่เคยเห็นเนาะ ดู กำลังจะเอาไอ้นี่มาถูๆ อ้าว เลขอีหยังวะ <laughs> โอ้ย ชัดอีหยังปานนี้เนาะพี่น้อง บ่ต้องไปจุดธูป บ่ต้องหยังนะ คันสิมีโชคมีลาภนะ โชคมีลาภมันขึ้นเอง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ 89 ชัดๆ เบิ่งจั่งใดก็เป็น 89 เด้อค่ะเด้อ หัน หัน มันก็เป็นคือเก่า แน่ โอ้ ชัดชัดชัดเหรอ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ พี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย 89 ชัดชัดเจ๋งเจ๋งเลย บ่ต้องไปสั่นว่าไอ้อันนั้นอันนี้ไปหาไกลๆ เนาะ คนมันจะมีโชคมีลาภเนาะ ท่านผู้ชมเอ้ย ชัดแจ๋ว ชัดแจ๋ว อยู่ในถังเด้อค่ะเด้อ ในถัง ถังมันเปื้อน ว่าจะล้างสักหน่อย
เดี๋ยวมันมา มันจะตก มา
แบ่งปัน แบ่งปัน
แอบมา มันจะตกไหมเนี่ยมันโยกเนี่ย
บ่ว่าจะมุมใดเนาะมุมใดก็
จะนั่งก็หลับ
ชัดคือเก่า ชัดคือเก่า89ก็ได้69ก็ได้เนาะแล้วแต่ นะคะ เนี่ยกำลังจะล่าง เดี๋ยวเอาน้ำมาถูดูซิมันออกไหม ชัดแท้ให้โชคให้ลาภเหรอ เดี๋ยว สไลด์ใส่ก่อนถูดูสิ ขึ้นมายังไงนะ งอกแงกงอกแงกกล้องเด้อท่านผู้ชม โอ้ถูยังบ่ออกเลย ขนาดใช้ซันไลต์ยังบ่ออกเลยท่านผู้ชมเอ้ย ใช่จะให้โชคลายเนาะให้โชคแน่นอนเลยเนี่ย ถูยังบ่ออกเลยอ่ะ ปันคนเขียนไว้วะ ปันคนเขียนไว้ท่านผู้ชม ชัดหลาย เนี่ย เห็นเลขยายไหมเนี่ยออกชัดแจ๋วเนี่ย จูเนียร์ไปกินข้าว เขาเรียกกินข้าวแล้วไป ชัดแจ๋วเนาะ ท่านผู้ชมเอ้ย หนุนถังก่อน ล้างแล้วเด้อค่ะเด้อ ล้างแล้วก็บ่ออกเบิ่งนาน ล้างขาวจั๊วะแต่หวยไม่ออกตัวเลขไม่ออกไม่หลุดเลยค่ะเด้อ ตัวเลขบ่หลุดเลยค่ะ ปั่นขนเขียนไว้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจ้า จะมีแปลกๆแล้วจะมาให้ดูอีกเนาะ ถูกเด้อค่ะเด้อพี่น้องถูกแน่นอนเลยงวดนี้ แบ่งปันกันไปเนาะ ซัดไปเลยตัวละพัน <laughs> ซัดไปเลยตัวละพันค่ะ ชัดแจ๋วขนาดนี้ถังเด้อค่ะเด้อเนี่ยถังน้ำแข็งธรรมดาเราเนี่ย แล้วกำลังที่จะมาล่างเนาะเนี่ย จะมาล่างแล้วขึ้นตัวเลขแล้วเฮ็ดให้ดูโอ้โห ไม่ต้องไปเอาที่ไหนอยากได้เลขเด็ดมาที่เรา จัดให้ La-OOng Chanel นี่ ถูกทุกงวดนะคะเลขเด็ดเลขแปลกเลขดังมาที่นี่เลย อันนี้บ่ได้เขียนเด้อค่ะเด้อบ่ได้เขียนเลยขึ้นเอง เนี่ย ชัดแจ๋วเลยอะ8นี่เป็นอื่นไปบ่ได้เด้อค่ะ9นี่เป็นได้อยู่9ก็เป็น6ได้68ได้68 98นะคะเด้อฝากไว้2หาง68 98ชัดแจ๋วเลย ถังน้ำแข็งธรรมดาเด้อค่ะเด้อเนี่ยถังน้ำแข็งธรรมดา นี่ถังน้ำแข็งธรรมดาเราเนี่ยที่แช่ของเนี่ย จะเอาออกมาล่างเอาของออกมาล่างโอ้โหเลขขึ้นขนาดนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ สวยเนาะ ตัวใหญ่สวยชัดแจ๋วด้วย เลี้ยง มาดูเลขขึ้นแล้วเลี้ยง เลี้ยง มาดูเลขขึ้นเอารถมาจอดนี่ จอดลงรถนะ กำลังจะล่างถังน้ำแข็ง เลขขึ้นถูก็บ่ออกเลขชัดหลาย
ว้ามาดวงหิงเด้
จักเอาพวกเอากำลังจะ เลี้ยงดู
89
<laughs> กูงึดเลยอ่ะกูล่างนี่เนี่ยล่างถูแล้วมันบ่ออกก็เลยเอาไว้งี้เลยนะ นี่ล่างเจียงละโอ้โห เนาะ นี่ท่านผู้ชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ บ่ได้เขียนแล้วค่ะคนจะมีโชคมีลาภมันขึ้นเองเลขอ่ะขึ้นตามบ้านตามยังแล้วนี่แหละ
หาอยู่นอกบ้านนี่
ฮะ อยู่ในหนะอยู่บ้านนะท่านไม่ไปดอก ให้กับข้าวให้หลานหรือเปล่า คือว่าเดินไปซื้อผุ่นมาตะหำพอบ่มีหมาดอก ชัดเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ พอละคลิปนี้แค่นี้ ไปเจอลอตเตอรี่คว้าไว้เลยเด้อ คว้าไว้เลยถูกแน่นอนนะคะ เลขขึ้น ขึ้นได้ยังไง งวดที่แล้วก็ขึ้นมือแฟน ขึ้น 1441 เอางวดนี้มาเจอที่ถังอีกแล้ว เลขแปลกได้จ้าเด้อ เลขแปลกเกิดขึ้นมาแล้วจ้ะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนที่ไหนมาก่อนเลย จ้า หวัดดีจ้า เจอกันคลิปหน้าได้อจ้าเด้อ